แม่จะนางเรือแม่จะนางรถยนต์แม่จะนางรถไฟแม่นางเครื่องบิน จงมาประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพร ให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุว่าตามดังๆพร้อมๆกันนะ สาธุ อิทังโน ญาตินาง โห ตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย สาธุ พระพุทธเจ้า แผ่เมตตา ให้สรรพสัตว์ อโหสิกรรม ให้กันและกันสาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จนรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย วัดถูกแล้วไม่ถูกดีแล้วไม่ดี รวยแล้วไม่รวย ตั้งใจกรวดน้ำเนาะเออเอาแผ่เมตตาใจเนาะ นิยาถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิตังปฏิตังตุมังขิปเมวะสมิจโต พระเพปุเรนตุสังฆปาจันโทมนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสพพิติโย วิวัฒนตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวันทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระรังสาธุสาธุสาธุรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวยสาธุ เดี๋ยวว่าคนไหนแบงค์ยี่สิบเนาะแบงค์ยี่สิบจงไปปักด้านโน้นเนาะคนไหนแบงค์ร้อยมาด้านนี้รับเงินก้นถุงเนาะ
แบงค์ยี่สิบด้านนี้เลยครับแบงค์ร้อยไปรับ
รับเงินก้นถุงแล้วไปปัก เอาเก็บไว้ทำอะไรทำอะไรแค่ให้รวย
ไหนก็ได้
เก็บไว้แค่ให้รวย
ปักด้านนี้ครับปักด้านนี้
เก็บไว้เก็บไว้แค่ให้รวย เก็บไว้แค่ให้รวยเอาแบงค์ร้อยมาด้านนี้ลูกรับเงินก้นถุงก่อนเก็บไว้เก็บไว้แค่ให้รวย เก็บไว้เก็บไว้แค่ให้รวย
เดี๋ยวเราไปนั่งที่นะครับเดี๋ยวพ่อทำพิธี
เก็บไว้เก็บไว้แค่ให้รวย เก็บไว้เก็บไว้เงินก้นถุงเงินฝันถุงเงินต่ออายุเนาะ เอาแบงค์ร้อยมาด้านนี้จากมารับเงินก้นถุงก่อนเนาะ เอาเก็บไว้ เอาแบงค์ร้อยรับเงินก็ถูกเงินฝันถูกเนาะ แล้วไปปักกันโน้นก็ปักกันโน้น
นาคราชนะครับปู่ศรีสุโธนาคราช
เอาเขียนไว้แค่ให้รวยแค่ให้รวย
ผม
เอาแบงค์ร้อยมาทางนี้นะ
ว่า
มารับเงินก็ถูกเนาะ
ถือว่ารักที่ เรา ถูกมาทำบุญอะไร ถือว่าแค่เป็นเป็นอะไรเนาะถือว่าโชคนะครับ ถือว่าพระที่ที่เขาก็ งดจากโชคนะ ถือว่าเป็นของเราวัดแต่เรา ทำถูกทำหาก็ถูก ถือว่าเป็นของเราก็ไม่ถูก แต่ก็จะมีพระบูชาอยู่ด้าน ข้างๆวัดนะครับ ซ้ายมือที่โบสถ์ขาวบูชาพระ ที่ทองที่ขาว โบสถ์ที่ต่างๆที่เราจะได้อุทิศสร้างอุทิศกัน สร้างความอุทิศกัน แต่ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าจิตเจ้าทางไปนะครับ และจิตใจเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาพวงมาลัยบูชาพระแล้วก็เดี๋ยวค่อยมามา ค่อยให้บูชา พ่อปู่ที่ของฟ้านะครับ หมดแล้วหมดแม่หมดไหว้เสร็จแล้วก็ค่อยไปเคาะ เอามา